ทักทายกันยามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ มีคนถามเรื่องส่วนสูง สัดส่วนนั่นนู่นนี่ ถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็อยากเห็น เต็มตัว อยากเห็นแบบไม่อยากเห็นในคลิป แต่อยากเห็นในไลฟ์สด เพราะว่า อยากรู้ว่าแบบว่า มันเหมือนในคลิปแบบ มาดูกัน ก็อันนี้ก็ น้ำหนึ่งสูง163 34 24 36นะคะนี่นะคะ จะพยายามให้ดูนะว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะพยายามถอยให้แล้วกันถอยให้ดู นะตอนนี้ หุ่นตอนนี้ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะมาดู อันนี้มาดูในส่วนของ เอว 24เอว24ให้ดูไกลๆ เหมือนในคลิปหรือยัง เหมือนในคลิปหรือยัง เหมือนหรือยัง เหมือนในคลิปหรือยังเอ่ย นี่นะคะ ให้ดู ช่วย ก็เนี่ยจะพยายามเขาเรียกอะไรนะ กล้องมัน ไม่รู้ว่ามันเห็นชัดหรือเปล่าไงตรงเนี้ยไม่รู้มันเห็นชัดหรือเปล่า เนี่ยขาเห็นไหม ขา โอเคนะ โอเคนะ นี่ค่ะ ก็ โอ้ร้อนเลยออกจากพัดลมไม่ได้ร้อนค่ะก็ เดี๋ยวจะปิดร้านแล้วนะคะวันนี้เห็นเงียบๆไปคือเมื่อกี้ไป อัปเดตเพจนะคะแต่ต่อคลิปแล้วก็ ทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็ตอบแชทลูกค้านะคะวันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาในเพจเนี่ย ประมาณ3รายแล้วก็ที่โทรเข้ามาจาก YouTube อีก1ราย ก็ปิดไปได้1รายนะคะยอดประมาณ600กว่าบาทนะคะก็ ตั้งเป้าไว้ว่า ปีนี้ค่ะฤดูกาลนี้จะต้องให้ได้วันละ จากออนไลน์นะวันละ10ออเดอร์นะคะออเดอร์หนึ่งก็1,000 บาทขึ้นไปเพราะเราขายพ่วงอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ ถ้าได้10ออเดอร์คือถือว่าประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะก็แต่หน้าร้านมาขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วแหละตอนเปิดฤดูกาลนะคะ ร้อน แค่นี้นะคะเอาให้ดูอีกก่อน เนี่ย ตัวจริงไม่ต้องใช้ stand-in นะ เนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย